สวัสดีครับแฟนมวยทุกประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่แปดตุลาคมคศสองพันยี่สิบสามจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคิเลียนออุดอุดรหรือเพชรสี่หมื่นหรือละเกียรติเกียรติช่างรัฐนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่อำเภอทุ่งสงนั่นแหละครับอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับวันนี้เจอกันทางด้านจิรวัฒน์สรัชภูมิหรือลูกชาวนาขาข้าวนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิที่ย่านมินบุรีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคิเลียนออุดอุดรชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมินะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมินะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมินะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านจิรวัฒน์สราชภูมินะครับ ก็ไปแพ้คะแนนเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก สี่พลังเมื่อที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันสิบหกที่ตะวันนาบางกะปิไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับเมื่อที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านจิรวัฒน์สราชภูมินะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของด้านคิเลียนออุดอุดรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคิเลียนออุดอุดรนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นนอกได้ในมีครับการผ่านมวยมองว่าดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคิเลียนออุดอุดรนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านคิเลียนนะครับก็ไปชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ทูปะเตมีนะครับไฟล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยในยกที่สองเมื่อที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านคิเลียนออุดอุดรนะครับสำหรับคิเลียนออุดอุดรนี่ก็มีการบำรุงดีบำรุงถึง ของอาจารย์อู๊ดอุดรนะครับวันนี้หวังที่จะมาแจ้งเกิดที่ช่องเจ็ดสีครับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมก็ออกไปที่ทางด้านคิเลียนออู๊ดอุดรนะครับบำรุงดีบำรุงถึงสิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีจัดไปอย่าให้เสีย มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซ้ำป่างามปอประมุกนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราซ้อมที่ค่ายมวยปอประมุกอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่กับกำนันประมุกโรจนะตันนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตหรือกาแฟโฟกัสหรือเกียรติวอสุรินหรือสิทธิ์เจแดงนะครับนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซ้อมที่ค่ายกองทัพภาคที่สามนะครับก็เป็นในสิบอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ มาชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ทางด้าน ซ้ำป่างามปอประมุกนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับก็เป็นมวยเตี้ยสั้นล่ำบึกครับมาขามข้อเดียวแต่ถ้าว่าเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งรุนแรงไปปลายแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไป แพ้คะแนนบิลดินแสงมรกตที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านซ้ำป่างามปอประมุกกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซ้ำป่างามปอประมุกนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านนะครับเตะขาเจาะยางดีอาวุธหลากหลายหมัดต่อยแรงรวดเร็วกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซ้ำป่างามปอประมุกนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็น มวยดุเดือดแห่งวันนี้ก็ว่าได้นะครับ ต้องบอกว่าใครนอกใครนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าว่าผมชอบไปที่ทางด้าน เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ หนักแรงทุกลูกทุกดอกแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับวันนี้เจอกันทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์หรือลูกบ้านใหญ่นะครับลูกชายของวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับหลานชายของแสงฮีรันนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง นะครับลดไป หนึ่งจุดสอง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวันวิเศษ สอเดชพันธ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงแล้วก็เกี่ยวขาดีนะครับแล้วก็เป็นมวยที่มีศอกอันตรายลุ้นรับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับก็ไปชนะคะแนนทหารเอกในยกเอท่าสาราเมื่อที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสตูลไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรตาปี พี ยู ผ้าใบเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีมีเข่ายัดไส้แรงไล่แขนเก่งหลักเหลี่ยมดีหักเทดีมีศอกแรงมีวินาทีทองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็ไปชนะคะแนนฤทธิชัยปอพิทพัฒน์เมื่อสิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะน็อกทางด้านสิริโชคสพงษ์อมรในยกที่สองเมื่อที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับผมมองว่า เป็นมวยซ้ายที่ฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายดีแล้วก็ต่อยซ้ายดีมีศอกอันตรายวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามนะครับผมออกไปที่ทางด้านวันวิเศษสอเดชพันธ์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดโชปอบริลักษ์นะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับย่านรามอินทรานะครับซอยนวลจันทร์นะครับอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวินแล้วก็เทรนเนอร์เข็มแล้วก็ เทรนเนอร์มะนะครับเด่นเก้าแสนครับก็อีกหลายคนนะครับเทรนเนอร์ฝีมือดีๆทั้งนั้นวันนี้เจอกับทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือสอจิตพัฒนาหรือวอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดหนองคายซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเดโชปอบริลักษ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับก็เป็นมวยเข่าเข่าเจอเข่าครับขวางหน้าดันแทงบุดุดันขยันออกอาวุธไปไปมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมรักน้อยนะครับก็ไปแพ้คะแนนคมประตักออัจฉริยะเมื่อที่หกกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่จังหวัดพะเยานะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเดโชปอบริลักษ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเดโชปอบริลักษ์นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพก็ว่าได้เปิดเกมจับในปั้มตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงบุดุดันยืนระยะมั่นคงท่าทรหดสูงอาวุธหนักแรงด้วยกันครับทั้งศอกทั้งหมัดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดโชปอบริลักษ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเดโชปอบริลักษ์นะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกกำชัยพอหลักบุญในยกที่สี่เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเดโชปอบริลักษ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดโชปอบริลักษ์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าท่าทรหดสูงกว่านะครับจัดไปห้าดาวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ